สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมา ต่อ จากเรื่องเอ่อสถิตินะครับอันนี้ก็เป็นสถิติของ หวยที่ออกวันอาทิตย์นะฮะเป็น เป็นสองตัวล่างนะครับ หมายเลขเก้านะครับในในวันในวันอาทิตย์ที่หวยจะออกเนี่ยวันที่สิบหกมีนาเนี่ยก็คือหมายเลขเก้าออกถึงสิบเก้าครั้งนะฮะ แล้วก็มีถึงสามหมายเลข ก็คือหมายเลขแปด เลขหนึ่งเลขศูนย์นะครับออกสิบห้าครั้งก็คืออันดับที่สอง นะครับส่วนสิบสี่ครั้งเนี่ยมันก็เป็นหมายเลขหก นะครับคืออันดับที่สาม นะครับส่วนเลขซึ่งผมให้เป็นเลขซึ่งมีความโดดเด่นก็คือยังคงเป็นหก หนึ่ง สี่วงเล็บด้วยสาม นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะนำมาจับคู่กันหรือเปล่าก็แต่ส่วนตรงนี้ผมก็ทำมาให้แล้วคือชุด ชุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับก็ถ้าเป็นข้างล่างก็จะมีหนึ่ง เป็นอันดับสอง หกเป็นอันดับสามนะครับ หกเป็นอันดับสามและอันดับหนึ่งเป็นหมายเลขเก้านะครับชุดเก้า ตามตรงนี้ ถ้าเก้าเป็นอันดับหนึ่งก็ไปสอดคล้องกับสอง สองที่เป็นหนึ่งซึ่งเป็นอันดับที่สองก็คือหนึ่งเก้าก็คือเลขตัวนี้นะครับ อันดับสามก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นหกสิบสี่ครั้งก็คือหนึ่งหก อ่าก็คือตามนี้แต่ว่าในวงเล็บนี่ก็คือเป็นดุลพินิจส่วนตัวผมนะครับทีนี้มาดูสองตัวบนนะครับก็แคปหน้าจอกันเก็บไว้ก่อน นะครับสองตัวบนเนี่ยก็จะเป็น โดยหลักใหญ่แล้วเลข ซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สองเลขนะครับแต่เป็นอันดับสองของข้างล่างนะก็คือหมายเลขศูนย์เป็นสิบเก้าครั้งและหมายเลขสามเป็นสิบเก้าครั้ง หมายเลขสองเป็นสิบแปดครั้งนะครับ ส่วนสิบห้าครั้งก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกันนะ หนึ่งนี่เป็นเป็นอันดับสองใน สองตัวล่างแต่เป็นอันดับสามในสองตัวบนนะครับแล้วก็เจ็ดออกสิบห้าครั้ง ครับก็ดูแล้วกันว่าหนึ่งเนี่ยออกถึงกี่ตัวนะครับหนึ่งออก หนึ่ง หนึ่งออกถึงสามครั้งนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็เจ็ด หนึ่งแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งอ่าอันนี้ก็ไปสอดคล้องกับสถิติตัวเลขข้างล่างซึ่งมีหมายเลข หมายเลขเก้าเยอะที่สุดคือตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็มีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์นะครับ แล้วก็หมายเลข หนึ่งเป็นอันดับที่ สามนะครับก็คือหนึ่ง แล้วก็ หมายเลขเจ็ด ส่วนตรงนี้ก็ผมให้เป็นของผมชุดนี้นะครับถ้าจะนำมาเป็นจับคู่เป็น ตามคู่กันเลยก็ได้นะฮะอย่างทำที่ทำไว้ให้คือหนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สามก็ว่ากัน นะครับแต่ว่าผมเน้นเลขชุดนี้นะโดยส่วนตัว ผมจะจะเน้นเลขชุดนี้หรือว่าการเข้าไปเสี่ยงโชคเป็นตัวเลขเดี่ยวๆหรือสามตัวก็ได้หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ สาม หก สาม หก หนึ่งประมาณนี้นะครับอันนี้พูด ไว้ให้ดูก่อนคือนำเลขชุดนี้เนี่ยหก หนึ่ง สี่เห็นไหมแล้วก็หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็สี่ สาม หก แล้วก็สาม หก หนึ่ง สาม หก หนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้คือนำเลขสี่ตัวนี้มาหมุนเวียนเป็นเลขสามตัวก็ได้หรือจะเป็นสองตัวก็ได้นะฮะก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นข้างบนนะเอาแคปจอเก็บไว้นะครับ อันนี้สองตัวล่างแคปจอเก็บไว้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางส่วนตัวเลขนี่ก็ดูแล้วกันตรงนี้ ตัวเก้าเยอะก็มีออกละนะฮะออก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเคยออกละทางส่วนรางวัลข้างบนก็เคยออกนะครับก็ดูไว้นะครับหนึ่งเก้า อ่านะครับ หรือจะเป็นเด่นเวลาห้าหนึ่งเด่น วันสี่แปดนะครับสี่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับสี่ หนึ่งก็มีนะฮะ มันก็ยังมีวนเวียนกันอยู่ในชุดที่ซึ่งผมทำให้ตาม จุดยืนของดาวนะครับก็ช่วย กันกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มค่า ซี เอ็ม ในการดูนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับก็โอเคครับวันนี้ก็คงคุยกันสั้นๆแค่นี้สวัสดีครับ